ดูขยายภูนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบอยู่ที่ลงของพี่หานตอนนี้พี่หานก็กำลังคัดทุเรียนนะฮะกำลังที่จะเอาส่งลงด้วยนะแล้วก็ในส่วนของพี่กบเองก็นะก็คือทำคลิปเนี่ยเจตนาก็คือต้องการมาขายทุเรียนด้วยวันนี้ขายจริงๆเลยใครต้องการทานทุเรียนนะครับของพี่หานเนี่ยถือว่าแก่จัดมากๆเลยนะฮะส่งทางออนไลน์ นะที่ทำเนี่ยคือต้องการประสบการณ์นะครับส่วนตัวแล้วพี่กบต้องการประสบการณ์แต่จริงๆแล้วการขายของพี่กบเนี่ยก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะครับ แล้วเราจะได้ทำตลาดนะที่เติบโตกว่านี้ต่อไปแต่ว่าวันนี้อยากจะทำตลาดเรื่องของทุเรียนที่ใช้แนวทางของคุณโลดใช้ ไม่ว่าจะเป็นสารปรับปรุงดินยิปซั่มหรืออาหารพืชจุลธาตุอะไรต่างๆว่ารสชาติดีไหมทุเรียนแก่แล้วทานแล้วเป็นยังไงบ้าง อยากให้เพื่อนๆผู้ชมที่ติดตามพี่กบมาได้ทานทุเรียนที่มีคุณภาพพี่กบเองก็ต้องยอมรับนะว่าบางทีเราไปเอาแปลงอื่นนะที่ไม่ได้ ติดตามมาคุณภาพทุเรียนก็ไม่ได้เรื่องนะฮะผมเองก็มีความผิดพลาดตรงนั้นแต่วันนี้อยากจะแก้ตัวนะครับอยากจะเอาทุเรียน นะที่เราติดตามแล้วดูแลกันมานะตามกันมาเห็นการทำอะไรต่ออะไรบ้างแล้วก็ เรามีความรับผิดชอบนะอยากให้เพื่อนๆได้ทานอาหารเออทานทุเรียนนะครับที่ที่มีคุณภาพ วันนี้เลยก็มานะฮะนำเสนอและพาเพื่อนๆมาดูว่า ในโรงพิหารวันนี้ทำอะไรยังไงบ้างนะครับก็ติดตามกันต่อไปเลยนะ วันนี้วิหารทำอะไรครับ
อ่าวันนี้ก็เล็มอีกชุดหนึ่งแต่ก็ไม่เล็มอ่ะ
อ๋อ แม่เล็มคือ
มันก็อ่ะไม่เล็มก็ตัดปกติแหละแต่ตัดไม่หมด ตัดไม่หมดพรุ่งนี้ตัดต่อ
อืม อ๋อวันนี้ได้เยอะไหมฮะพี่
ประมาณสี่ตัน
อืมแล้วเป็นไงบ้างอะลูกวันนี้ได้
ปกติเหมือนเดิม
ครับ
ปกติเหมือนเดิม
อืม
ก็แล้วรวมเบญจพรรณแล้วก็อ่า
ทั้งหมด
ประมาณสิบตันขึ้นแล้ว
ที่ผ่านมาสิบตันแล้ว
นะครับ
อืม
สิบตันขึ้นแล้ว
เฉพาะวันนี้ก็น่าจะกี่ตันเนี่ย
สี่ตันกว่า
อืม
อันนี้ A B A B C
ครับ
อันนี้ A B C
ใน เอ็ม บี ซี คัดเนี่ย
เนี่ยอันนี้ A B C นี่ครับเนี่ยมันจะทรงแบบนี้
พี่หานคำว่า เอ บี กับ เอ บี ซี มันมันคืออะไรมันต่างกันยังไง
เอ บี ก็คือตัวนี้
อืม
เนี่ย อันนี้คือ เอ บี
อืม
ถ้ารวมกันนะนะ
ครับ
ทรงมันก็ยังไม่เข้าไม่เข้า B ไม่เข้า A สักอย่างเดียว
ครับ
อันนี้มันก็ A เอ บี
ครับ
มันยังไม่เข้าตัวตัวเบอร์ เบอร์ A ล้วนอ่ะเขาเรียก
ครับ
A A บวกอะ A บวกมันจะต้องเป็น
ของเรามีไหม A บวก
นี่ A บวกครับ
ครับ
นี่ A บวกมันต้องคือคือทุกภูทุกเม็ด เนี่ยทุกภูภูต้องภูต้องเต็มทุกภู
อืม อืม
นี่ครับ
ได้ไหม
อันนี้เปล่า
อย่างครับอันนั้นก็เป็นเบอร์
ยังเนี่ย
C
อืม
เก่งจะหมดแล้วเนี่ย
เบอร์ C มาเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวขึ้นเลย เออลูกนั่นแหละลองยกมั้ย
เอาไหม
เออลองยกมั้ยออกมั้ย
อันนี้เนื้อ
อันนี้เนื้อหนึ่ง เนื้อรองครับเนื้อรองรองเนื้อหนึ่ง
ไม่ได้หรอกพี่ ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้อืม
อืม
ไม่ได้ครับ เสียทรงดูเหมือน ทรงไม่ได้ครับ
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่เก่ง
ส่วนมากเป็น เอ บี เนาะ
เอ บี
อืม A บวกเนี่ย
เอ เอ บวกก็มันจะอยู่ข้างในข้างในเลย
อ่า
มันก็ แค่เล็มรถสองเอง ฮะ
วันนี้ตัดกี่ตันนะพี่ประมาณกี่ตัน
วันนี้ก็ประมาณสี่ตัน
ประมาณสี่
อ่ะครับ
อืม
สี่ตัน
พอใจไหมเนี่ยกับ ลูกเป็นไงน้ำหนักดีไหม
น้ำหนักก็ปกติที่ที่ที่ออกคลิปที่แล้ว ก็ดูดูได้ครับ
อืม
ปกติเหมือนเดิม
ครับ
ปกติเหมือนเดิม
อืม
มืดไปไหม
ครับไม่มืดตอนนี้ก็
มองเห็นไหม เนี่ย
อันนี้อยู่ในท่าคัดอยู่ในไซส์ไหนเกรด
เบอร์
ไหน
A B A B
เอ บี
อ่ะ A B C อ่ะ
เอ บีคือ
A B C เลยนะครับ
เออ
A B C แล้วก็เรามาดูน้ำหนักอย่างเดียว
ครับ
เรามาดูน้ำหนักอย่างเดียว
ครับอันนี้
แต่ของผมแฝนให้ถ้าถ้าเราไปตัดเนื้อเขา เนื้อเขาเอ่อยังยังไม่จัดจริงอ่ะอาจจะไปถึงเกือบหกโล
อืม
แต่เรารู้ปุ๊บเราแฝน
ครับ
เราแฝนเขาจะเบาลง
แต่แก่
แก่ก็เราแฝนก็แก่อยู่แล้วไงแต่เราแฝนให้น้ำหนักเขาลงเพื่อให้ไปเป็นเบอร์กล่อง
แก่มากขึ้น อื ม อ๋อนี่คือเทคนิค
ใช่
คือพี่หานถาม
อ่ะ
ถ้า แก่จัดเนี่ยลงเขาเขาตั้งเงื่อนไขอะไรไหมมีปัญหาไหมกับทุเรียนแก่จัด
ไม่ไม่ไม่ตั้งเลยอย่าห้ามสุกอย่างเดียว
อ๋อห้ามสุกอย่างเดียว
เออห้ามสุกอย่างเดียว
แต่เปอร์เซ็นต์ทุเรียนจะต้องแปดสิบ
แปดสิบขึ้นไปแปดสิบขึ้นไปแปดสิบห้าเก้าสิบโอเคไม่มีปัญหา
อืม
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่ามันต้องตกไปห้ากิโลหก
อ๋อ
ตกไซส์
ครับ
มันจะเป็นในโบแต่ผมผมเจอแบบนี้ปุ๊บผมจะบอกลูกน้องเลยว่าให้แฝงอีกห้าวัน
อืม
ทั้งทั้งเนื้อมันได้แล้วนะ
ครับ
อ่าแต่ผมจะแฝงให้มันเบามาอีกขีดสองขีด
โอ
พอพ้อเบามาอีกขีดสองขีดปุ๊บมันก็ไป
น้ำหนักอยู่ใน
ไปเบอร์กล่องได้เลย
เบอร์กล่องได้
เออ
อ๋อดูที่ดูที่น้ำหนักเป็นหลักเลย
ผมผมป้องกันเยอะ ใช่ใช่
อืม ครับ
เนี่ยอย่างอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยเท่าไหร่ เนี่ยเรามองลูกใหญ่โตเห็นไหม ลูกใหญ่ใหญ่โตเลยแต่เรากะว่าประมาณห้าโลครึ่ง แต่ถ้ามันแก่จัดเนี่ยมันเหลือแค่ไม่ถึงห้าโลเลยนะ
อืม
นะ
คือไซส์นี้
แต่นี่คือผมไปกล่องได้เลย
นอกจากใส่กล่องแล้วสามารถส่งออนไลน์ได้ด้วย
ได้เลยครับเพราะมันเป็นเนื้อหนึ่งแล้ว
เนื้อหนึ่ง
ครับ
กี่วันทานได้ลูกนี้
ประมาณสองวันสามวัน
ประมาณสองสามวัน
อ่าครับถ้าเราอยากจะขายพรุ่งนี้หรือนี้เลยสองวันเราก็ทาคั่วไป
ไม่ต้อง อ๋อป้ายคั่ว
อ่าครับ
แต่ถ้าไม่ป้ายคั่วก็ก็ไว้นานหน่อย
ไว้ไว้สามวัน
อ่า
อ่าถ้าใครว่าเงินหมุนรายวันก็ป้ายคั่วได้เลยแต่ว่าสมมติว่าสั่งของผมไป
คือ
ร้อยลูกผมสมมุติให้ฟังนะ
ครับ ครับ
สั่งไปร้อยลูกแต่คุณขายออนไลน์อยู่
ครับ
คุณคุณไปขายร้อยลูกกลัวไม่ทันคุณก็ป้ายป้ายยาแค่สามสิบลูกพอ
อ๋อ
แล้วก็จะ ป้ายสามสิบลูกปุ๊บ เราก็ไปขายสามสิบลูกนั้นที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวมันจะสุกปกติ
อ๋อแค่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
หลังจากนั้นไม่ต้องป้ายแล้ว
ไม่ต้องป้ายแล้วเพราะระยะเขาวันไปวันละอ่าถ้าเราอยากจะได้อีกเร็วอีกหน่อยเราก็ไปไปป้ายอีกอีกยี่สิบลูกเพื่อจะไปดึงชุดหลังชุดที่สาม
เพราะว่า ระยะมันได้แล้ว อืม ยาป้ายคั่วอันตรายไหม
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ยาป้ายป้ายคั่วไม่มีผลเสีย
อ๋อ อืม
ไม่มีผลเสียไม่มีสารไม่มีสารเคมีเขาไปทำให้ให้สุกเร็วเท่านั้นเอง
ให้เสมอให้สุกให้เสมอ
อ่ามันก็ ใช่มันตัวสารป้ายคั่วนะก็คือมันทำมาจากขมิ้น
อ๋อ
ขมิ้นเราก็
กินได้
ข้าวเหนียวอยู่แล้วที่ว่ามันกินกับข้าวเหนียวเหลืองอ่ะ
ครับ
ขมิ้นอ่ะน้ำมันจะออกเหลืองๆใช่ไหมแล้วก็เอ็ม
อืม
แล้วก็ยายาแบบทำให้ให้สุกรักษา
อืม คือต้องผ่านมาตรฐานอย.อยู่แล้ว
ใช่
อืม แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เอ่ออยากจะ อยากจะ ซื้อไปทานเนี่ยก็สามารถสั่งได้เลยใช่ไหมแบบนี้ไซส์นี้คือคือสั่งได้เลย
สั่งได้เลย ตอนนี้ถ้าซื้อไปแล้วแล้วอดใจไม่ไหวก็เจาะกินได้เลยแต่เนื้อจะแข็งหน่อยแต่หวานหวานแน่นอน
อ่ะ ทีนี้ มาดูมาดูตรงนี้ ไซส์นี้เนี่ยมี อันนี้คือเขาเรียกว่าเกินใช่ไหมฮะ
อ่าเกินเกินน้ำหนัก
น้ำหนักเท่าไหร่ที่เราขอขอสักลูกแล้วดูในในชั่งหน่อยได้ไหมฮะ อ่ะเดี๋ยว
แต่เขาอายุเขาร้อยร้อยเกือบ วันนี้สิบหกใช่ไหม ร้อยยี่สิบหกวันเนี่ยลูกเนี้ย้
โอ เนี่ยหกโล
หกโล
หกโลครึ่ง
มันก็จะเป็นในโบ
อืม
เป็นในโบ
อย่างนี้
ก็
ถ้าลูกค้าออนไลน์อยากจะกินไซส์นี้ครับอยากได้ไซส์นี้เราคิดคิดคอเท่าไหร่
ผมผมตีถั่วถั่วเฉลี่ยไปเลยก็ ลูกละพันละพันละพันไปจบเลยทุกทุกลูกตั้งแต่ตั้งแต่ห้าโลรวมส่ง
รวมส่งเลยจบเลย อืม
นะครับ
โอเคเลยเพื่อนๆเนี่ยใครที่ต้องการลูกนี้ลูกละพันนะครับ แล้วเนื้อล่ะฮะพี่ทุกภูไหม
ทุกภูทุกภูเนื้อ
อันนี้คือคือได้ของคุณภาพแน่นอนเพราะว่าภูมันใหญ่
เนื้อนี่เยอะมาก อ่ะใช่เนื้อเนื้อมันจะเยอะกว่า
เปลือกหนาเปลือกหนาหรือเปลือกบางแบบนี้
เปลือกเปลือกไม่หนาไม่หนา
อ๋อ
เพราะมันเป็นถ้าเปลือกหนาก็คือต้นสาว
ครับ
ต้นสาวคือต้นห้าปีที่ที่มันมีลูกครั้งแรกอะอย่างนั้นเปลือกหนาแต่ของผมมันผ่านการมีลูกมาแล้ว
ครับ มีประมาณกี่ลูกครับประมาณโดยประมาณ
ผมยังไม่ได้คัดครับ
ครับแต่ว่าใครต้องการก็
นะ
ติดต่อมาได้เลย
ก็ก็ก็ติดต่อทางพี่กบมาได้เลยลูกละพันก็
อืมลูกละพันนะเพื่อนๆครับลูกนี้ลูกละพันนะใครอยากทานทุเรียนแบบ ใส่ยิปซัมใส่สารปรับปรุงดิน
ใช่
อ่าแนวทางที่คุณโรจน์เคย
แป้งน้ำตาล ครบพร้อม
พร้อมหมด อืม นี่ฮะน้ำหนักขนาดนี้นี่ทานได้ในครอบครัวพอเลย
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อหลายลูก
ใช่
แล้วก็ได้คุณภาพด้วย
นะครับพร้อมจัดส่ง
โอเคนะ
สามวันศุกร์ไม่ต้องทาถ้าอยากกินก็เอาเอ็มไปทาได้เลย
ก็สามวันศุกร์ก็ใจเย็นๆก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่า ครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยว
ทั้งหมดตัดไปแล้วประมาณกี่ตันนะพี่ของพี่
ถ้ารวมเบญจพรรณก็ประมาณ ประมาณสิบตัน
อืมแล้วเหลือเยอะไหมฮะ
ตอนนี้ถ้าตีไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ในสวนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ตัดไปประมาณสี่สิบ
โอ
เปอร์เซ็นต์สี่สิบ้สี่สิบสี่สิบสี่ห้าเปอร์เซ็นต์
ยังเหลือเยอะเลยนะ ถือว่าราคาก็ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่
ตอนนี้ตอนนี้มันก็ตัดได้อีกอีกถ้าพรุ่งนี้ผมจะตัดนะอีกก็ประมาณ ประมาณสี่ตันผมก็ตัดได้สามตันผมก็ตัดได้นะแต่ผมผมผมจะยังไม่ตัดเยอะ
โอ้ ครับ
เพราะราคาผมดึงราคาได้อีก
อ๋อดึงด้วยราคา
เพราะผมกะว่าหลังวันที่ยี่สิบต้องขึ้น
ยัง อืม
ขึ้นขึ้นแน่นอน
อ๋อมั่นใจว่ายี่สิบนี้
มันใช่เพราะเริ่มจะเริ่มจะ
โอ้
สินสินค้าเริ่มจะน้อยลง
เริ่มจะน้อยลง
นะครับ
อ๋อ
ที่จริงอ่ะถ้าผมโละว่าพรุ่งนี้ผมจะโละอีกอีกห้าตันผมก็โละได้
นี่ฮะ ครับ
แต่ผมไม่เอา
อ๋อแล้วจะตัดอีกวันไหนครับ
ต้องหวง พรุ่งนี้ว่าจะเล็มอีกสักหน่อยอีกสักสองตัน
อ๋อ
สองตัน
ครับเพราะนั้นใครที่ต้องการทุเรียนของพี่หานนะแปลงนี้ แล้วก็แก่จัดเนาะเนื้อ
นะครับ
อันนี้มากี่เปอร์เซ็นต์นะพี่
เก้าสิบ
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบนะครับ
ก็ติดต่อมาได้เลยแต่ถ้าเป็นไซส์ไอโบ้เมื่อกี้นะฮะลูกละ
อ่าครับ
หนึ่งพัน
อ่าใช่ครับ
มีอยู่จำนวนหลายลูกอยู่ ถึงสิบไหมพี่
เป็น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 ครับ
เอาเป็นสิบนะ สำหรับใครที่ต้องการ
อ่าแล้วก็ถ้าจะสั่ง ผ่านพี่กบมาก็คือวันที่สิบสิบ สิบเก้าหรือวันที่ยี่สิบเนี่ยผมผมอาจจะตัดเยอะหน่อย
อืม
ผมจะดูราคา
ครับ
นะ
ก็อย่างของพี่กบยังเหลืออยู่ที่แขวนไว้ไอ้ที่ไม่มี
ปกติเหมือนเดิม
ที่ไม่มีใบยังอยู่
อ่าใช่ใช่ปกติเหมือนเดิม
โอเคตอนนั้นพี่กบจะจองไว้แล้วนะฮะแล้วก็จะมาตัด
นะครับ นะครับ
อ่าเพราะนั้นก็วันนี้ใครที่ดูคลิปพี่กบนะบอกว่า ขายของอย่างเดียวอะไรต่างๆถ้าไม่ขายก็จะทำอะไรเนาะ
ครับ
เราเป็นพ่อค้าเราเป็นคนขาย
เขา
เราเป็นคนสวน
เออเราเราอาชีพทางทำสวน
มันก็ต้องขาย
ทำสวน เราไม่ขายขายยาขายทุเรียนให้เราไปขายไก่ขายขายซาลาเปาไง
ครับนั่นเลยก็มีบอกเออ
<laughs> อาชีพเราไม่อย่าง
ว่าดูดูช่องนี้แล้วไม่มีประโยชน์
ผมว่ามีนะ
อืม
ผมว่ามีถ้าไม่มีอ่ะคลิปผมก็ไม่ไม่ถามกันหรอกว่าทำยังไงลูกอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ถ้าอยาก รู้สูตรทำก็ ถามมาทางพี่กบได้
อืม ครับ เราเองไม่ใช่เอ่อรัฐมนตรีกระทรวงการเกษตร
ไม่ใช่ไม่ใช่เก่ง
ไม่ใช่เอ่อรัฐมนตรีเรื่องของพาณิชย์
ไม่ใช่เก่ง อ่าเราเราอยู่ในสวนเรา
เอ่อแต่เราเป็นเกษตรกร
เราพัฒนาการ การเรียนการรู้ของเราไปเอง
อ่า เราต้องช่วยตัวเอง
ครับ
นะครับ ก็เพราะนั้นก็ขอบคุณพี่หานมาก
น่าเดี๋ยวดู
ๆ เลย
ดูทำขึ้น กำลังขึ้น
ให้ดูไง ตอนนี้คือ
น่ะน่ะถามเดือนน่ะถามเดือนน่ะน่ะคืออะไรเนี่ย
คือ คืออันนี้ไซส์อะไรครับเดือน
เอ บี ครับ
เอ บี
ครับผม
โอ้ อันนี้คัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคัดแล้วแล้วก็คือเรียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
เขาเรียกเทียบครับ
ครับ พี่หานถ้า เอ บี อ่ะลูกค้าอยากได้เนี่ย คิดยังไงลูกต่อลูกเนี่ยหรือคิดเป็นโล
เป็นโลครับเป็นโล
อ่าส่งออนไลน์คิดยังไง
วันนี้เหรอราคาวันต่อวันนะครับ
อ๋อนะฮะแต่แต่แต่ก็มีนะถ้าใครต้องการก็สั่งได้ใช่ไหมฮะ
นะครับ มีมี มีทุกไซส์อ่ะ
น้ำหนักประมาณไม่เกินหกโลใช่ไหมหรือห้าโลครึ่ง
ไม่เกินห้าโลครับ
อืม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ดูนะขั้นตอนต่างๆ แล้วก็ดูทุเรียนของพี่หานแล้วนะ นี่คือสิ่งที่พวกเรานะอยากจะ บอกต่อนะอยากให้เพื่อนๆที่ติดตามได้ทาน เพราะนั้นวันนี้พี่กบเองทำการตลาดนะฮะการทำสื่อตรงนี้ก็มีวัตถุประสงค์แน่นอนก็คือ ขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายอะไรก็ขายนะฮะที่มีเอ่อเขาเรียกว่าเพื่อนๆ ผู้ชมมีความต้องการนะแต่พี่กบทำสื่อเรื่องทุเรียนก็ขายทุเรียน แล้วก็เรื่องของไม่ว่าจะเป็นนะปุ๋ยยาอาหารพืชอะไรต่างๆนะสารปรับปรุงดินหรืออะไรต่างๆที่พี่กบมีนะพี่กบยอมรับว่าถ้าพี่กบไม่ขายแล้วพี่กบจะทำอะไรนะฮะก็วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนาะนะใครที่ต้องการ ทานทุเรียน นะของสวนนี้แปลงนี้นะครับ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะก็ติดต่อมาใน ใต้คลิปนี้เลยนะเบอร์โทรหรือติดต่อผ่านลิงก์เข้ามาได้เลยครับ โอเคนะครับแล้วพบกันนะครับ
นี่เท่าไหร่เนี่ย
หกโลครับ หกโลครับ